SWIFT code คืออะไร สวัสดีค่ะ เพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ SWIFT code SWIFT code คืออะไร เมื่อเราผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการใส่ SWIFT code ค่ะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะงงนะคะว่า SWIFT code เนี่ยคืออะไร และเราจะเอารหัส SWIFT code จากที่ไหนมาใส่ วันนี้เพจสร้างเงินในอากาศได้รวบรวมรหัส SWIFT code ของแต่ละธนาคารเอาไว้ให้เพื่อนๆท้ายคลิปแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรหัส SWIFT code กัน เรามาเรียนรู้ทำความรู้จัก SWIFT code กันก่อนดีกว่าค่ะ SWIFT code ก็คือรหัสที่ระบุธนาคารและสาขาของธนาคารทั่วโลกค่ะ ใช้ในการโอนเงินระหว่างประเทศ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการโอนเงินระหว่างประเทศค่ะ SWIFT code จึงจำเป็นมาก ๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลลงไป ว่าเราใช้ธนาคารไหน เดี๋ยวเรามาดูรหัส SWIFT code กันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือรหัส SWIFT code ของแต่ละธนาคารค่ะ เพื่อนๆ สามารถเอารหัสพวกนี้ไปกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีเฮงๆ ปังๆ รายได้เข้าเยอะๆ นะคะ สวัสดีค่ะ